ของฝากอะไรนั้นก็
อ่า ของฝากครับฝากมาจากต้นใหญ่ในช่วงหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มาใส่ช่วงน้อยมาอีกช่วงหนึ่งครับ แล้ว
อืม
ดูซิว่ามันจะพอไปถึงที่ไหนบ้างครับ อ่ะ ตรงนั้นน่ะสาย พี อี มันหลุดไปแล้ว เพราะว่าผมคว้านมันหลวมไปหน่อย
ระวังลื่นนะคะ
อ่า อยู่ อยู่ตรงนั้นเนี่ย จริงด้วย
อันนี้ทำอะไรนะคะ
อันนี้ฝากครับ
ฝาก
ฝาก
อ๋อ เขาเรียกว่าฝาก
ลักษณะฝาก คือใช้สายเนี้ย แต่ว่าไม่ให้ ไม่ให้แถวนี้ แต่ไปให้ที่อื่น
อ๋อ
อืม ฝากไว้หน่อย
ฝากไปหน่อย ฝากไว้ ฝากมาต้นฝรั่งถึงไหมคะ
ได้ ถ้า
สายเราถึง
สายยาวๆอ่า
อ๋อ เนี่ยต้นฝรั่งต้นนี้ อ่า โอเค เรามาฝากที่ต้นฝรั่ง
แต่ว่าถ้าดีๆนะ สายมันไม่ถึง
สายไม่ถึง
สายไม่ถึง
เอาลองดูสิคะ
เทสกับต้นนี้ดีกว่า
อ่า ต้นนี้ นี่อาว่าน่าจะถึงนะ
อ่า
ลองดูสิถึงไหม
ถึงเหรอ
ถ้าต้นมะม่วง
ถ้าถึง เอ้ย ไปต้นมะม่วงดีกว่า
อ่า เอามาฝากที่ต้นมะม่วง ฝากบนกล้วยไม้คะ ใช่ไหม
ใช่ แล้วมันละอองจะเต็มกล้วยไม้แล้วได้กับต้นมะม่วงด้วย
อ่า โอเค
น้ำพ้นสาย ปิด
เราต้องเปิด
แป๊บหนึ่ง
เปิดวาล์วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเดินไปเปิดปิด
ปิดครับปิด อ๋อ มันมาไม่ถึงนี่เนาะ มาไม่ถึงฝรั่ง
ก็ต้องฝากหลายจุด ถ้าสมมติว่า
ครับ
ดูว่าต้นไม้ไหนที่น้ำไปไม่ถึง เราก็จะใช้ระบบฝากก็คือต่อสายพี
ครับ
อี ให้มันยาวๆนะคะ
ครับ
อืม เดี๋ยวพี่ชูอยู่ตรงนี้ก่อน ไม่เดี๋ยวจะให้เปิดปิดวาล์วน้ำ อันนี้กำลังทำระบบฝากอยู่นะคะ
ก็ในเมื่อเขาอยู่ตรงนี้ ให้เขาอยู่ด้านหน้านี้เลยเนาะ
ค่ะ
อ่า การพันต้นไม้เนี่ย พันแรงไม่ได้นะครับ
ค่ะ
อ่า เพราะว่าไอ เขาจะเติบโตอยู่ทุกปีทุกปี
อืม
ต้องพันให้เขาอยู่สบาย
อืม เหมือน ไม่แน่นไป
อ่า
อุ้ย
ไม่งั้นน่ะ มันจะกิ่ว ถ้าปล่อยนานไป กิ่วแล้วมันจะขาด
อืม
ครับผม อ่ะ ทีนี้เรามาดู ว่า อ่ะ ไอ้ที่ผมฝากไว้ตรงนี้นะ อ่ะ ฝากไว้ตรงนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาปาดมันดู ว่า จะส่งไปถึง ฝั่งนี้ไปมากกี่น้อยเท่าไหร่ครับ
อืม เอาไม่มีดใช่ไหมหรอพี่ชูขอคัตเตอร์หน่อยค่ะ
ไม่เป็นไร
อ่า จะได้คัตเตอร์
ก็เดินไปแป๊บเดียว อ่า
อืม อันนี้กำลังปาดสาย พี อี เพื่อให้น้ำกำหนด การกระจายของน้ำ
ว่าจะ
นะคะ
หาทิศทางไปทางไหน
ค่ะ
ครับผมรบกวนเปิดวาล์วเลยครับเทส
อ้าวเปิด เปิดวาล์วค่ะ พี่ชูเปิดวาล์ว test ตรงนี้เป็นสายฝากจาก ต้นไม้ที่ น้ำกระจายเราไม่ถึงนะคะ โอเค ออกมาแล้ว สองสามสาย
เป็นไงถึงไหม
อาจจะเห็นไหมคะ
ถึงไหม
นี่ อันนี้เป็นระบบฝากนะคะ น้ำออกมาสามจุดเลย เพราะว่าเรากรีดให้น้ำกำหนดทิศทางออกมาสาม สามช่องทาง
อ่า
นี่
เรียกระบบปาด
โอเค สุดยอดมากเลย เดี๋ยวนี้
อ่า อันนี้ต้องยกเครดิตให้ชาวอโศกครับ
เอ่อ ชาวอโศกนะคะ
เพราะว่าผมดูของชาวอโศกมาก่อน
ค่ะ แล้วก็เอามาประยุกต์ทำ
ครับผม ครับ แล้วก็ไปด
ในบ้านของเรานะคะ
ูข้อดีข้อเสียของเขา
เป็นระบบ น้ำกระจายที่สามารถ
ข้อดีเขาเยอะมากครับ ขอบคุณชาวอโศกครับ
ค่ สามารถล่นเวลา
เข้าบ้านเลย
กับเจ้าของบ้านได้เลยนะคะ ระบบนี้ทำไม่ยากแล้วก็งบประมาณน้อยมากเลยนะคะ ส่วนในการพัฒนาควบคุมการเปิดและปิดนี้
ดูไปอื่นก่อนนะ
ตอนที่สามนะคะ เราจะใช้ระบบ
ยังไม่รู้ช่อง
มือถือนะคะ เข้ามาควบคุมในการเปิดปิดอีกครั้งหนึ่งคอยติดตามตอนที่สามต่อไปนะคะ ขอบคุณคุณตู่มากค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ